อ่าเน้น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 
เดี๋ยว
โอ
โอ้
โอ้
พี่ลึก
โห
พอดีเป๊ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
ตัดยังไงได้เสมอไม่ต้องเชื่อม
นี่
ฝีมือจริง
มัน
โอ้อันนี้ไม่ต้องเชื่อมอันนี้
โอ้โห
ๆไม่ต้องเชื่อม
มันได้แล้ว
ไม่ได้พ่อ
เลย
ฮะ
กันไว้เลยแบบนั้นล่ะ
ไม่เชื่อมไม่ได้
เชื่อมไปทำไมนี่
แต่สุดยอดฝีมือในการตัดโอ้โหพอกันเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเลยเออ
เอาฝามาเย็บติดแล้วก็ติดไปเลย
แต่เมื่อวานนี้รู้สึกว่าขัดขัดขัดนิดนึง
อันนั้นฝีมือแอดไนท์
แล้วก็ใคร
ใครนะ โกโก้ไลท์หรือว่ากัปตันนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวก็ถึงกัปตันแล้ว
อ๋อกัปตันไปไหนโจ้
อื ม
อืม
กัปตันไปไหนอืม
ไม่หมด
มืดมาแล้วนะคะตอนนี้เมฆมืดมาแล้ว
เอาของไปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อืม มืดรอบรอบ้ด้านเลยทีนี้แหละตกหนัก
โอ ท่าทางจะตกหนัก
ตกลงมาโลด ล่มคือกลางแล้ว
พ่อกลางร่ม
เรามาลุ้นนะคะเรามาลุ้นตัวนี้เรามาลุ้นตัวนี้นะคะว่าจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะหรือเปล่าอ่า
ระวังลมนะพ่อ เอา ตัวนี้จะเป๊ะหรือไม่เป๊ะนี่นะคะ เอาเป๊ะไหม
หนึ่งสองสาม
โอ้โหเป๊ะ
โอ้
โอ้ เป๊ะเวอร์เลยช่างพง
เป็นไง
โอ้สุดยอด
วันนี้
มันต้องแบบ
อ่ะ
อ
นี้ตาเหล็กน่ะ
เอื
ม
อ
เออ
อุ้ย
นี่ฝีมือช่างพงเป๊ะเวอร์เลยนะคะใช่
แกไม่ต้องแก้เลยนะแค่รอเชื่อมอย่างเดียว
อ๋อเขาท่านสิว่าช่างบ่
น
อืม
โอ้
ะเอา
โอ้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 พ่อ เดินดีๆเลยเหล็ก
อ่านะคะ อ่า โอ้นะออกมา
โจไปเอาใหม่อีกเส้นหนึ่ง เอาใหม่อีกเส้นหนึ่งเส้นเส้นนี่
อืมมันระบาดตีน
อืม เอาเอาแล้วสเปรย์นี้เขาฉีดยังไงฉีดตามเหล็กบอก
เดี๋ยวก็ฉีดเลย
อืม อ๋อ ฉีดฉีดกันเชื้อราใช่ไหม
นี่เขามีตอนนี้
กันเชื้อรากันขึ้นสนิมใช่ไหม
อ๋อกันขึ้นสนิม
เจ็ดมันสั้นๆตัวนึงหกเมตร
ใช่ มีเหรอเหล็กกันเชื้อรา
นี่แหละอ๋อกันสนิมกัน
กันสนิม
อ๋อ
ไม่เคยได้ยิน เพิ่งเคยได้ยิน
เออนี่แหละจะได้ยินตอนนี้แหละ
ก็เป็นมันแน่ครับงวดนี้
ทางพงตัดเหล็กสองอันเป๊ะหมดทุกอัน
ฮะ เป๊ะเวอร์เลยฝีมือสุดยอด
คิดว่าคิดว่าวันนี้คงได้ใส่ประตูข้างหลังแน่นอนเลยเพราะว่า
อืม
นี่นี่นี่รอดูช็อตรอดูช็อตเด็ดนี่
ดูน่ะ
จะใส่เลยเหรอ
ฮะ อ๋อใส่เลยจะรอไว้ทำไม
จะไปไหนก้าว
เออ
ไปไหน
อืม
มันโดนฝนเป็นไรไหมประตูนี้
ไม่ไม่เอ๊ะไปดูสิ ยกยี่ห้อใหม่
อืม โอ
จ้า
้
ใช้ยี่ห้อ
อืม ประตู กันน้ำไม่ต้องกลัวว่าจะบวม
อืม
เดี๋ยวนี้เขามีแบบรุ่นใหม่
เป๊ะ
อืม อ่าเดี๋ยวมาลุ้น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  มาลุ้นนะคะ
อ่ะ
เป๊ะคือเขา
โอ้โห
ลุ้นเป๊ะหรือไม่เป๊ะ
one two one
วะ โอ้เป๊ะอ
โอื
มสุดยอด
้ อะไม่ต้องเชื่อมหรอกช่างพงตั้งไว้แบบนี้เลย
ปล่อยเลย
ไม่เชื่อมเหรอ
วันนี้แล้วมันตกที่หัว
เอาไหมล่ะจะซื้อก็ได้พี่แอนเอาไหมล่ะ
เอาแล้วนะคะเออ
นั่นเห็นไหมโจบอกว่าเอาไหมเอาไหม
เออคงไม่กล้าเสี่ยงนะโอ้รถปูนมาแล้วพ่อฟื้น
อืม อ้าวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมา
สั่งมาสองคันเลยเหรอ
เป็น
หาใคร
โอ้
ของเขาไม่ใช่ของเร
เตรียมเทตรงไหนเนาะนี่
อืม
า
นะ
เป็นของเขาไม่ใช่ของเรา
เออ
สงสัยของเราไม่มีคิว
เออไม่มีคิว
อืมใช่
นั่นไม่มีคิวของเรานะ
ไปแล้ว
เออ
อืม
นี่นะคะช่างพงก็จะทำการเชื่อมนะคะเพราะว่าตัดเหล็กได้เป๊ะเวอร์มากเลยนะคะ
ขึ้นแล้วนะตัดเล็กแล้วนะ อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ
ขนาดนี้เลยเนาะ
ที พี Coffee ที
นี่นะคะ
พี Skin นะคะในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ฟ้าก็มืดมาแล้วนะคะเอฟ
จ้ะ
ซี ดูลมนะคะแสดงว่าลมบนนี่แรงมากเลยเห็นไหม
ทางของก็ลุยต่อค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
คือจัดความแท้
พี่ บางกองเข้านะโอ้ย
อะไร
นั่นแหละมัวแต่มารู้จักความมาบังกล้องเขา
เอ อ เอาเอา
โหสงสัยไม่ใช่ฝนจะตกหนักบ่มือนี่
อืม หนักไม่หนักก็เอาจะช่างไปช่างดูไปดิ
อือหือ
เฮงเฮง
เสร็จแน
เฮงเขาลอง่นะ
แต่ไม่มาอยู่ดู มาเป็นมาดิ
อาทีวีสอนแบบ เด็ก
อืม
เป็นเรื่อง
พ่อมันเข้าอันนี้ไม่ได้บอกพี่บอล
แม่เอาของมาหามาแดดเจอเลย
ฮะ
อ่าผมลูกอาสาอยู่ไหม
แม่จะไปเปลี่ยนผ้าปกใหม่
จะทราบใช่ไหม อืมเออยังไงมันไม่ได้เราไปกันนะก็ลงทุน
อืม ไม่ไม่ถึงร้อยเลย
โตหน้าห้องกีโตหน้าหมด
ตัวเล็ก
เข้าตัวไหน
อืมเกิน
อืม
อะไรไอ้
อืมนี่
ไอ้กินแบบไอ้ยนต์
มารวยเก้าสิบเก้าเนี่ยมองไปหน้าเบอร์
บางเมียนแต่เงี้ยเมียนเรารวย โลตัวเจ้าหาโลเราแต่บ้านครู
แม่แต่งตัว
อืม
อืม
แบบแบบนี้นะ
หรือว่าเปลี่ยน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 แบบ
เออโม เออ
เปลี่ยนแบบแค่เปลี่ยนโอ้ยอย่างง้อระบบดูยูทูบนะยังกระเด้าตัวจอย
นี่ นี่
ไอ้จับจับไปนี้ก็ได้
อืม
ไม่ยาก
อือหือแสดงว่า แสดงว่าลมแรงนะดูก้อนเมฆอ่ะลอยเร็วมากเลย
อืม
ลมเอาฝนไปเด้
ดังๆก็ อะไรนะแม่
ลมเอาฝนไป
อืม
ก้อนเมฆไปมันก็จะไปตกนู่นแหละ
รถไปทางนี้
โอ้ยไม่ใช่ตกแถวบุรีรัมย์สุรินทร์อย่างนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะ
เราไป
โอ้ตอนนี้ช่างคงก็วัดระดับแล้ว
นะคะเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
มีคนแล้วก็หา
นะคะเอฟ ซี
ฟังนี้ตอนนี้ไม่ถือ
ก็
ระดับเพื่อทำการ
จะลง
ไม่สุด
เอ่อติดตั้งเหล็ก
เลย จะลงไปก่อนไป
อ่ะเดี๋ยวเธอตัวกินนี้ก็ นี่หน้ากากแบบนี้น่าหาอยู่ หนีไปที่เลย
อ่านเพื่อรู้จักน้องเพื่อบางหันออกมาอยู่
เออเอามาเหมือนตัวใส่ยูทูบก็ก็ตัวดารากันราคาขาว
เดี๋ยวข้าวมาก็คงพักกินข้าวแล้ว เรากำลังออกไปซื้ออยู่
ใครข้าวเลย
ไปซื้อส้มตำ
โอ้ ครับใช่ป่ะ
ทิ้งไปจำได้เลย
แพงได้ดิเนาะ
จริงลองเคยบ้านน้องสุเอาสแกเอาซิ
อุจิโร่ไอ
สองพันห้า
มแต่ก็เอาสแกหกเอาปืนในมือเอ็นหกหก
อุจิโร่ อุติ
แสบตาเลย
นะ อาเบะอย่าไปมองดิ
เห็นไฟก็แสบตา
แม่อย่ามอง
ก็ไม่มองแล้ว
อันนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะค
อันนี้ของใคร
ยาชิ
ะ อย่าลืมทีพี Coffee ทีพี Skin ใน
โอ้อันนั้นของ อาทิตย์บ่
ว่า
นามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะสวัสดีค่ะ
น้องของ
ผมมาตั้งไว้ตัวส
พี่รอมบ้านไทยบ้าน
น้ำที่แล้วเลย
ไม่ได้จะมองเลย
เพิ่นใส่ถังแซกอย่างเดียวดิบ้านแอดชิด
หืม
เพิ่นใส่ถังแซกอย่างเดียว
จังบาท
เอ่อถังแซก
พันห้าบ่
ถังแซกนั้นมันแปดร้อย
อันนี้บ่แปดร้อย
หมายถึงว่า ความจุของมันหรือเปล่า
ถามราคา
อ๋อราคาในบูฮู้เลย
ประมาณพันห้า ลิตรหนึ่งได้หนึ่งเนาะ แล้วถ้ามันเต็มโอ้
แม่ตกแล้ว
เอลจีทำอะไรทำกับข้าว
ขึ้นลงขึ้นลง
เขาก็เลยไม่ได้ใส่ถังซึม
มันเบาเนาะ
ไม่ต้องมี
สบาย
จ้างคนเดียวก็ขึ้นลงขึ้นลง
สบายมันเบา
อ้าวไม่มีหน้ากากไงมีหน้ากากจะออกอยู่เนาะ
เอาผู้เดียวละช่างนะ
อยู่เอาหน้ากากมา
โอ้ย เข้าคนทำคน